วงการมวยนะครับในสายงานของพี่ยินดีมาฝากกันอัปเดตตลอดเวลานะครับก็ติดตามกันครับ มาดูกันครับยกนี้ยกสามนะครับ เปอร์โยกับดอกไม้ป่าครับน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วนะครับพี่อลี
เอาละครับเรียกว่าในช่วงปลายยกที่สองนี่ก็เริ่มจะชิงจังหวะออกแข้งกันสนุกแล้วนะครับยกนี้ยกที่สามนี่ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับทางด้านของดอกไม้ป่าเรียกว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายเปอร์โยนี่มีแข้งขวานี่แหละครับโอ้โหออกแม่นออกสวยโอ้โหพอโดนท้องเข้าไปนี่ทำสะดุ้งเหมือนกันนะครับทางด้านของเปอร์โยเอาละครับดอกไม้ป่าเริ่มเห็นช่องนะครับเริ่มเบียดครับ
นี่ครับมามาดุเลยครับดอกไม้ป่าเดี๋ยวเราดูครับเปอร์โยเปอร์โยนี่ประเภทสิงห์สำอางครับสิงห์สำอางจากฝรั่งเศสนะคุณออสเปอร์โย
วันนี้ต้องมาดูครับว่าจะแซงได้ไม่ได้ครับเปอร์โย ขยับนี่ครับแข้งขวา ดอกไม้ป่าก็โอ้โหเตะซ้ายคืนไปเลยครับเตะมาเตะคืนทั้งคู่มีอาวุธหลักเอาละครับว่าเขี่ยล่างล้มลงไปครับมียิ้มเขินๆด้วยนะครับ
ไม่สนนะครับยังคงเบียดเข้าหานะครับทางด้านของดอกไม้ป่าเปอร์โยนี่ดูว่าคอยชกในเกมตั้งรับนี่แหละครับคอยโต้ตลอดเหมือนกันครับมาดูกันที่วงในจังหวะตีกันไม่ได้นี่ต้องแยกก่อนนะครับดูว่าทางด้านของดอกไม้ป่านี่ตอนนี้เริ่มจะเร่งเกมขึ้นตามลำดับแล้วครับ
นี่ครับยกสามครับความเข้มข้นนี่ครับโอ้ย มาคนละแข้งคนละแข้งมาขวาของเปอร์โยก็สวยครับดอกไม้ป่าซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย
ประเภทหาตัวจับยากทั้งคู่ครับตั้งไว้มีหมัดมีศอกพยายามจะบุกตะลุยเข้าไปครับดอกไม้ป่า ทุกทีเราจะเห็นดอกไม้ป่านี่เป็นมวยที่เก็บและโต้นะครับแต่ว่าวันนี้นี่แม่เจอมวยฝีมือครับต้องชวนทะเลาะเอ้ามาเตะหลุดต้องระวังครับดอกไม้ป่าเขารอสวนอยู่แล้ว
เรียกว่าพอใครหลุดนี่จะโดนโต้ทันทีเหมือนกันครับคู่นี้มาดูเอาแล้วครับจังหวะแข้งขวาเริ่มทำงานได้ดีนะครับทางด้านของเปอร์โยแต่ว่าดอกไม้ป่านี่ต่อยหมัดนำไปก่อนดูวงในนะครับขวางตีได้ไม่ได้นะครับโอ้โดนเปอร์โยนี่ก็พยายามจะขวางจะสู้เหมือนกันครับ
นี่แหละครับ ดูครับ จอมฝีมือเลยครับเปอร์โยเอาโดนสายดอกไม้ป่า นี่ครับมาขวากับซ้ายขวากับซ้ายนี่มันมาเข้าร่องแข้งกันดีเหลือเกินครับคุณน็อต
อย่างที่ผมได้เรียนไปครับทั้งคู่นี้มีอาวุธหลักคือแข้งครับ กางเกงสีแดงก็แข้งขวาครับออกได้เน้นครับกางเกงน้ำเงินก็ซ้ายครับอ่าเตะขวาครับยังมาเข้าครับหมัดมา อ่ารอบวกอยู่นะครับทางด้านเปอร์โยครับดอกไม้ป่าซ้ายมีหมัดด้วย วงในครับตีได้ไหมอ่ายังไม่ชัดเจนทั้งคู่ไม่ไม่ค่อยมีวงในเท่าไหร่นะครับเน้นอาวุธวงนอกเป็นหลักครับ
เอาละครับมาดูกันนะครับตอนนี้ในช่วงปลายยกแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
พี เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับ สมโอทีดีเพราะมีซิงค์ครับวิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทแล้วก็รถรถยนต์มือสองนะครับให้นึกถึงเลยครับบริษัท เจ ที Car Center ครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม รวมถึงถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี ครับสนใจโทรไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 โดยบริษัทโนวาออร์แกนิกขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สี่นะครับทางด้านของเปอร์โยพยายามจะขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับเตะขวาแล้วก็แทงเข่าแต่ว่าดอกไม้ป่านี่โต้คืนแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับแข้งซ้ายต่อยซ้ายดูว่าเปอร์โยเดินก็จริงนะครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันโอ้โหซ้ายเม็ดนี้นี่เต็มเต็มชายโครงครับทางด้านของดอกไม้ป่า
เตะยัดเข้าไปเลยนะครับดอกไม้ป่าอ่ะเปอร์โยครับอ่าสามยกนี่ เกียร์อานะครับยกนี้นี่มาเกียร์ดีบ้างแล้วครับอ้าวมาชกในเกมตั้งรับอีกครับก็เปิดโอกาสให้ดอกไม้ป่าเลือกครับโอ้ซ้ายครับจะเตะได้น้ำหนักดีจริงๆครับอ่ะเปอร์โยยังไงดีครับโอ้โหดูโดนกดแขน อ่าวันนี้นี่ดอกไม้ป่าโอ้โหชกเป็นมวยไฟเตอร์ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับซ้าย
โอ้นี่ครับว่าวันนี้ นี่โมโหแล้วครับโอ้ยอ้าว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 มาชักได้ลุ้นแล้วครับพี่อาลี
เอาละครับไม่สนแล้วนะครับตอนนี้เปอร์โยโดนแข้งซ้ายไปเยอะตอนนี้เป็นไงเป็นกันนะครับพยายามจะเบียดต่อยหมัดเอาทำท่าได้ลุ้นเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ดูนะครับในช่วงหนึ่งนาทีนะครับยกนี้นะครับในช่วงเหลือเวลาที่เหลืออยู่นะครับจะเร่งได้ขนาดไหนครับ
อพอเดินแล้วออกหมัดนี่น่ากลัวเลยครับแต่ว่าต้องโดนซ้ายไปก่อนนะครับเปอร์โยอืมอ่ามาโอ้โหมีหมัดด้วย ต้องระวังหมัดของดอกไม้ป่านะครับวันนี้นี่นี่ครับซ้าย อ่าไม่ได้มีแข้งอย่างเดียวด้วยนะครับอ่ะเปอร์โยยังไงดีครับเอาสวนหมัดมาครับ อ่าถ้าออกหมัดนี่โอ้ถือว่าได้ลุ้นเลยนะครับ
เกียร์ดีเกียร์ดีมาแล้วคุณออสเกียร์ดีมาแล้วตอนนี้มาเบียดเข้าไปติดเข้าไปชนเข้าไปมาตอนนี้ยกนี้มีเสริมหมัดแล้วครับมาต้นยกนี้ทำท่าจะเห็นผลเหมือนกันครับสำหรับเปอร์โยนี่ครับแต่ว่าดอกไม้ป่าครับโอ้โหโต้กลับหนักๆแรงๆทุกลูกเช่นกันครับพี่อาลี
เรียกว่าไม่มีตกใจเลยนะครับทางด้านของดอกไม้ป่าเปอร์โยนี่พยายามจะทิ้งขวาตรงๆเหมือนกันมาดูกันที่วงในเอาตีได้ไม่ได้นะครับก็ยังตีไม่ได้นะครับโดนไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับเรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะครับทางด้านของดอกไม้ป่าทั้งบูทั้งบุญครับ
มาเสียหลักเสียหลักขาแข้งอ่อนไปหน่อยนะครับเปอร์โย ดูว่าระบบการหายใจนี่เริ่มจะมีปัญหาครับ เริ่มจะ อ้าปากมากขึ้นนะครับฟันยางคับปากจังหวะนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายทำได้ดีเลยครับ
กุ้งเผาครับสถานีบริการน้ำมันปตทเสนาร้านอาหารเดอะสเตชันโรงแรมโกลเด้นอินร้านอาหารริมคลองชนจังหวัดสระบุรีอุปกรณ์มวยไฟเตอร์พร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้ออกมาฮึดแล้วนะครับทางด้านของเปอร์โยออกแข้งต่อยหมัดเป็นการใหญ่มาดูวงในจับได้เอาละครับพยายามจะแทงเข่าเหมือนกันบิดเหลี่ยมเอ้ยโอ้โหเอาละครับตอนนี้แต่ว่าดอกไม้ป่าเองนี่ดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้แล้วออกแต่ละดอกนี่ก็เนื้อเนื้อทั้งนั้นครับ
อ่ะงัดก๊อกสุดท้ายมาทั้งคู่นะครับ ยกสุดท้ายแล้วครับไม่มียกต่อไปครับอยากอยากอยากจะโชว์อะไรโชว์ได้เลยนะครับ อ่ะเปอร์โยกางเกงสีแดงดอกไม้ป่ากางเกงสีน้ำเงินครับ อ่ะถือว่า ชื่อมาก่อนตัวทั้งคู่นะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นกางเกงสีแดงชกที่ไหนมาก่อนนะครับแหมวันนี้ก็ถือว่า สู้ได้ดีเลยนะครับอ่ะเดินเข้ามาซ้ายครับเตะขาคืนไป หมัดมาครับอ่าพอออกหมัดแล้วถือว่าทำยัดยัดได้ไหมครับอ่ายังยังยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ต้องทำให้เยอะกว่านี้นะครับเปอร์โย
อ๋อแต่ว่านี่ครับเอาเอาเอาโอ้ยนี่ครับมา โอ้โห มาแต่ว่าอ้าวเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วครับเริ่มได้ดีแล้วเปอร์โยมาฮึดหน่อยฮึดหน่อยมาโอกาสช่องชนะยังมีอยู่นะครับพี่อาลี
เรียกว่าระบบการหายใจแล้วครับตอนนี้มาดูกันนะครับว่าทางด้านของเปอร์โยนี่จะเร่งได้จนครบ ยกเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าดอกไม้ป่านี่คอยโต้หนักๆเอาละครับในช่วงปลายยกโอ้ จะมั่นใจอะไรขนาดนั้นนะครับทางด้านของเปอร์โย
เวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีเศษๆนะครับอยากทำอะไรต้องทำนะครับ อยากทำอะไรต้องทำนะครับ แต่ว่าดูทั้งคู่นี่ โอ้โหยืนห่างกันแบบนี้ก็คงจะไม่ออกอาวุธกันแล้วล่ะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาถือว่าใช้ได้ครับทั้งคู่เลยครับไฟแดงเปอร์โยจักรยานมวยไทยยิม น้ำเงินดอกไม้ป่าสจต้องปาจีนนี่แหละครับ ดูแล้วมั่นใจทั้งคู่ครับนี่
เดี๋ยวต้องมา ดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับอยู่ที่กรรมการด้านล่างสามท่านครับ เดี๋ยวจบคู่นี้นี่ตามกันต่อนะครับคู่รองเป็นโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ครับเจอกับคัตสิกพุ่มพันม่วงครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับคู่ต่อไป แล้วก็คู่เอกของเราวันนี้นะครับคิมรวยสจโต้งปาจีนครับเจอกับฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วก็แจ้งย้ำกับ แฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับใครที่กำลังคิดว่าจะมาดูมวยที่สนามในช่วงนี้ก็ ต้องเว้นก่อนนะครับเพราะว่าการจัดศึกเพชรยินดีแล้วก็มวยมาวันศุกร์นี่จัดแบบระบบปิดนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งผ่านทางแฟนเพจนะครับเพชรยินดี muaythai ในโอกาสต่อไปอ่ะเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดครับ
นะครับกรรมการธนวัฒน์วงศาสารนะครับก็เดินเก็บใบคะแนนนะครับจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ ก็ดูว่าจะหันออกไปทางไหนนะครับเป็นทางด้านของดอกไม้ป่านะครับสจโต้งปาจีนนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสุดสวยอีกไฟนะครับโอ้โหเรียกว่าเข้ากรุงมาสองไฟนี่โชว์ฟอร์ม